รวมเรื่องราวและการเดินทางของตัวละครที่มีชื่อว่า ไททัน speaker man นะครับ หนึ่งในตัวละครที่มีแฟนๆ Skibidi Toilet นะครับชื่นชอบมากที่สุด และแน่นอนครับว่าคงไม่มีเพื่อนๆคนไหนที่ไม่รู้จักไททัน speaker man หรอกใช่ไหมครับ และวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่าเรื่องราวของไททัน speaker man ตั้งแต่ episode ที่ ยี่สิบหก ถึง episode ที่ เจ็ดสิบสี่ นะครับ หรือก็คือตั้งแต่ที่พี่แกนะครับปรากฏตัวครั้งแรกใน Skibidi Toilet เลย และก่อนอื่นเนี่ยผมก็ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อที่ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ
มาเริ่มกันที่ใน episode ที่ สิบหก นะครับ จะเป็นสงครามระหว่างเหล่า speaker man และเหล่า Skibidi Toilet และหลังจากนั้นนะครับ Point of View Cameraman นะครับ ก็ได้ไปต่อสู้กับเหล่า Skibidi Toilet และกดชักโครกมันลงไป ต้องบอกเลยนะครับว่า พี โอ วี Cameraman ตัวนี้ถือว่ามีทักษะการต่อสู้ที่ดีมากเลยนะครับ
หลังจากที่ Point of View Cameraman ได้กดชักโครกลงไป เขาก็ถูก Skibidi Toilet ที่ตัวใหญ่กว่าโจมตีนะครับ ก่อนที่จะถูกช่วยเหลือจาก Large Speaker Man นะครับ และหลังจากนั้นไม่นานนะครับ เจ้า Skibidi Toilet ไอ้โม่งมันก็ได้ปรากฏตัวขึ้นนะครับ และตัวละครที่หลายคนชื่นชอบก็ได้มาถึงนะครับ ก็คือ Titan Speaker Man ได้เข้ามาต่อสู้กับเจ้า Skibidi Toilet ไอ้โม่งนะครับ ก่อนที่จะเอาปืนอัดปากมัน และกดชักโครกมันลงไปในที่สุด ถัดมาใน episode ที่ ยี่สิบแปด นะครับ จะเป็นการประชุมระหว่างเหล่า Skibidi Toilet นะครับ และเหมือนจะมีเจ้ามาเฟีย Skibidi Toilet เป็นหัวหน้าที่คอยออกคำสั่งนะครับ และหลังจากนั้นนะครับ เหล่า Skibidi Toilet ก็จับได้ว่ามีคนแอบมองพวกมันอยู่ และไม่นานหลังจากนั้นนะครับ Titan Speaker Man ก็ได้ปรากฏตัวขึ้นก่อนที่จะได้กำจัดเหล่า Skibidi Toilet จนเรียบเลยนะครับ และตบเจ้ามาเฟียจนระเบิดไปเลยนะครับ แต่ที่จริงมันก็ยังไม่ตายหรอก ถัดมาใน episode ที่ สามสิบสอง นะครับ จะเป็นสงครามระหว่างเหล่าพันธมิตรและเหล่า Skibidi Toilet ซึ่งจะเป็นยุคของ Parasite Skibidi Toilet แล้วนะครับ ก่อนที่หลังจากนั้นไม่นานนะครับ Titan Speaker Man ก็ได้ปรากฏตัวขึ้นนะครับ มากำจัดกับเจ้า Skibidi Toilet ลายพราง และหลังจากนั้นนะครับ กล้องก็จะ pan ไปหาเจ้าปู่วิทย์พร้อมกับ Parasite Skibidi Toilet สองตัว ที่ได้ทำการกระโดดมาที่บ่าของ Titan Speaker Man นะครับ และสุดท้าย Titan Speaker Man ก็สามารถกำจัดกับเจ้า Skibidi Toilet ลายพรางได้นะครับ ก่อนที่ Titan Speaker Man จะได้หยิบ Parasite ตัวที่หนึ่งออกมานะครับ และสุดท้ายนะครับ Titan Speaker Man ก็โดน Parasite Skibidi Toilet อีกตัวหนึ่งควบคุมจนได้ หลังจากนั้นนะครับ Titan Speaker Man ที่โดนควบคุมโดย Parasite Skibidi Toilet ก็ได้ทำการโจมตีเหล่า Speaker Man ที่อยู่บริเวณนั้นตายเรียบเลยนะครับ และตัวละครที่จะเดสมอลเล่เป็นรายต่อไปก็คงหนีไม่พ้น Point of View Cameraman หรอกครับ
Episode ถัดมานะครับก็จะเป็น episode ที่ สามสิบสาม เปิดฉากมานะครับเราก็จะได้เห็นกับ Titan Speakerman ที่กำลังสอยเฮลิคอปเตอร์ Speaker ถัดมานะครับเราก็จะได้เห็นกับ G-Man ที่กำลังถล่มเมืองอยู่นะครับและในฉากนี้นะครับก็จะมี Easter egg เล็กๆน้อยๆให้เราได้สังเกตด้วยนะครับซึ่งจะเป็นฉากที่ลุง G-Man ได้ทำการยิงเลเซอร์ใส่ตึก YouTube จนระเบิดเลยนะครับและผมขอข้ามและฉากฉากนี้ไปเลยนะครับ ถัดมาใน episode ที่ สามสิบห้า นะครับเหล่า Cameraman ได้ทำการคิดค้นปืนพลาสมาได้สำเร็จแล้วนะครับและได้ทดลองยิงไปใส่เหล่าพันธมิตรที่ติดเชื้อปรสิตนะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือเหล่าพันธมิตรได้หายดีแล้วนะครับและความสุขของเขากำลังจะหมดไปนะครับลุง G-Man กับ Titan Speakerman ที่ได้ติดเชื้อนะครับก็ได้ปรากฏตัวขึ้นนะครับและ Scientist Cameraman ได้ทดลองยิงปืนพลาสมาไปใส่แกนกลางของ Titan Speakerman นะครับแต่ก็ดูเหมือนว่ามันจะไม่เป็นผลนะครับก่อนที่ Titan Speakerman จะได้ทำการปลิดชีพ Scientist Cameraman จน dead สมอเล่ไปและผมก็ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นการไว้อาลัยให้กับ Scientist Cameraman ด้วยนะครับเพื่อให้เหล่าพันธมิตรได้พัฒนาปืนพลาสมาต่อไป ถัดมาใน episode ที่ สามสิบแปด นะครับเราก็จะได้เห็นกับ Titan Speakerman ที่กำลังโจมตีอะไรบางอย่างและหลังจากนั้นนะครับรถถังพลาสมาที่ได้อัปเกรดมาแล้วก็ได้ทำการชาร์จพลังเพื่อที่จะเตรียมยิงใส่ Titan Speakerman นะครับและหลังจากนั้นนะครับปืนพลาสมาได้ทำการยิงไปและเรื่องไม่คาดฝันก็ได้เกิดขึ้นนะครับ G-Man ร่าง สองจุดศูนย์ ก็ได้มาบังปืนพลาสมานั้นไว้และยิงสวนจนรถถังพลาสมาพังเลยนะครับถือว่าเป็นยุควิกฤตของเหล่า Cameraman เลยก็ว่าได้ถัดมาใน episode ที่ สี่สิบสี่ นะครับก็จะเป็นการปรากฏตัวของ Titan ที วี Man แล้วนะครับและหลังจากที่ Titan ที วี Man นะครับได้กำจัดเหล่า Skibidi Toilet เป็นที่เรียบร้อยแล้วและหลังจากนั้นไม่นานนะครับ Titan Speaker Man ก็ได้ปรากฏตัวขึ้นนะครับหลังจากที่ไม่ปรากฏตัวมาหลาย episode เลยนะครับซึ่งเราก็คงเดากันไม่ยากเลยนะครับว่าใน episode ต่อไปจะเกิดอะไรขึ้น เปิดฉากมาใน episode ที่ สี่สิบห้า นะครับเราก็จะเห็นการต่อสู้ระหว่าง Titan ที วี Man และ Titan Speaker Man นะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าตัวละครที่ดูเหมือนว่าจะเป็นฝ่ายที่ได้เปรียบนะครับก็คือ Titan ที วี Man นี่แหละครับและดูเหมือนว่า Titan Speaker Man นะครับจะทำอะไร Titan ที วี Man ไม่ได้เลยก่อนที่ Titan ที วี Man นะครับเขาได้ทำการชาร์จ jetpack และพุ่งไปหา Titan Speaker Man นะครับและหลังจากนั้นนะครับ Titan ที วี Man ได้ทำการใช้กรงเล็บโจมตีที่ Titan Speaker Man นะครับจนลำโพงหลุดออกมาด้วยเลยและแล้ว Titan Speaker Man ก็สามารถหนีไปได้นะครับส่วน Titan ที วี Man เองเนี่ยก็ทำหน้าแบบเซ็งๆ ส่วนใน episode ที่ สี่สิบหก นะครับก็จะเป็นการตามล่า Titan Speaker Man เหมือนเดิมนะครับหลังจากนั้นนะครับ Titan ที วี Man ก็ได้ทำการวาร์ปมาและหลังจากนั้นไม่นานเองเนี่ยเราก็จะได้เห็นกับตัวละครที่ดูเหมือนว่าจะออกแบบมาเพื่อต่อสู้กับ Titan ที วี Man โดยเฉพาะเลยนะครับทั้งปิดหูปิดตาหมดเลยนะครับแล้วก็จะมีกล้องเล็กๆเอาไว้ดูเหล่า Cameraman ด้วยและหลังจากนั้นเองเนี่ยมันก็ได้พุ่งไปหา Titan ที วี Man สุดท้ายก็โดนกรงเล็บเฉาะหัวดับอนาถเลยนะครับและหลังจากนั้นนะครับ Titan ที วี Man ก็ได้ทำหน้าแปลกๆและในฉากสุดท้ายเองเนี่ยเราก็จะได้เห็นกับเหล่า Cameraman ที่โดนกลืนเข้าไปนะครับแต่ก็ยังไม่ตาย ถัดมาใน episode ที่ สี่สิบเจ็ด นะครับ ก็จะเป็นการตามล่าไททัน speaker man เหมือนเดิมนะครับ แต่ในรอบนี้นะครับไททันทีวีแมนก็ได้วาร์ปมาที่เมืองร้างนะครับ แน่นอนว่ามันแปลกออกไป และหลังจากนั้นนะครับ ตัวละครอย่าง G-Man Skibidi Toilet ก็ได้ปรากฏตัวขึ้นนะครับ หลังจากที่ไม่ได้โผล่มาหลาย episode ซึ่ง G-Man เองนะครับจะเป็นฝ่ายเปิดก่อนนะครับ ได้ทำการยิงเลเซอร์ไปใส่ไททันทีวีแมนแต่ก็ดูเหมือนว่ามันจะไม่เป็นผลนะครับไททันทีวีแมนได้ฉายแสงสีแดงใส่ G-Man ซึ่ง G-Man เองนะครับก็ดูเหมือนว่าจะตอบโต้ไม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียว แต่ว่า G-Man มันก็คือ G เหลี่ยมนะครับ มันได้มีลูกน้องอย่าง Buzzsaw Skibidi Toilet นะครับมาป่วนไททันทีวีแมนซึ่งเจ้า Buzzsaw Skibidi Toilet นะครับมันได้ตัดลำโพงทั้งสองข้างออกไป ก่อนที่จะโดนไททันทีวีแมนเล่นนะครับระเบิดตู้มเลย แต่ว่า G-Man มันก็เล่นทีเผลอนะครับยิงเลเซอร์ใส่ไททันทีวีแมนแบบไม่ทันตั้งตัว ก่อนที่ไททันทีวีแมนเองนะครับจะใช้ตะขอดึงเจ้า G-Man มาฉายแสงสีแดงแบบชัด โฟร์ เค เลยนะครับซึ่งแน่นอนว่า Titan ที วี Man ก็โดนทีเผลออีกแล้วโดน Titan Speaker Man เอามีดเฉาะจนจอแตกเลยนะครับก่อนที่จะโดน G-Man ซ้ำอีก และเราก็จะได้เห็นกับพวก Skibidi Toilet ตัวอื่นๆนะครับและ Parasite Skibidi Toilet แต่ถ้าว่า Titan ที วี Man ก็วาร์ปหนีไปได้สำเร็จนะครับและหลังจากนั้นนะครับตัวละครที่จะเดสมอลเล่เป็นรายต่อไปก็คงหนีไม่พ้น Point of View Camera Man หรอกครับแต่ถ้าว่าใน episode นี้นะครับมันก็ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับเราก็จะได้เห็นตัวละครลับอย่าง Secret Agent ด้วยนะครับ และบทบาทของ Titan Speaker Man ก็จะปรากฏอีกทีใน episode ที่ ห้าสิบหก นะครับ ซึ่งเราจะได้เห็นตัวละครอย่างพี่เน็กไทแดงและพี่บาวสูตร Cameraman ในฉากนี้ด้วยนะครับ และหลังจากนั้นนะครับกล้องก็จะ pan ไปหา ที วี แมนที่กำลังต่อสู้กับเหล่า Skibidi Toilet อยู่นะครับ หลังจากที่ ที วี แมนได้กำจัดเสร็จแล้วนะครับ ก็ดูเหมือนว่าสถานการณ์จะดูสงบมากเลย แต่ทันใดนั้นเองนะครับก็มีแจ้งเตือนมาจากแท็บเล็ตของเหล่า Cameraman ว่ารถถังพลาสมาได้ถูกทำลายลงแล้ว ซึ่งดูเหมือนว่าจะสร้างความสิ้นหวังให้กับเหล่า Cameraman ด้วยนะครับ แถมยังโดนตัวละครอย่าง ที วี แมนดูถูกอีกนะครับ ก่อนที่จะวาร์ปหนีไป และเรื่องที่เฮงซวยมันก็ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับ เราจะได้เห็นกับพี่บูสูตร Cameraman ที่ดูเหมือนว่ากำลังวิ่งหนีอะไรบางอย่าง ก่อนที่ไททัน speaker man ร่างอัปเกรด สองจุดศูนย์ จะได้ปรากฏตัวขึ้น ก่อนที่จะชาร์จปืนแล้วยิงเข้าใส่เหล่าพันธมิตรนะครับ ซึ่งเป็นความเสียหายที่ค่อนข้างรุนแรงเลย ก่อนที่ Point of View Camera Man และ Cameraman ตัวอื่นๆนะครับจะพยายามวิ่งหนีตาย แต่สุดท้ายตัวละครอย่าง Point of View ก็ต้องเดสมอลเล่อยู่ดีครับ โดยการถูกไททัน speaker man ปล่อยคลื่นเสียงโซนิกใส่ บทบาทของ Titan Speaker Man ก็จะต่อจาก episode ที่ ห้าสิบหก เลยนะครับ ก็จะเป็น episode ที่ ห้าสิบเจ็ด ซึ่งเราก็จะได้เห็น Titan Speaker Man ที่กำลังกำจัดเหล่าพันธมิตรอยู่ และความหวังและสิ่งที่ใครหลายคนเฝ้ารอนะครับ Titan Cameraman ก็ได้ปรากฏตัวขึ้นนะครับ เพื่อมาหยุด Titan Speaker Man และตัวที่เปิดก่อนนะครับก็คือ Titan Speaker Man นะครับแต่ดูเหมือนว่า Titan Cameraman นะครับจะหาเหมือนโล่ไม้มาบังไว้นะครับ ก่อนที่ Titan Cameraman เองนะครับจะได้ทำการสวน Titan Speaker Man ไป ไททัน speaker man เองก็ได้ทำการบินขึ้นนะครับ แต่ก็โดนไททันคาเมล่าแมนดูดลงมาแล้วจับทุ่มลงกับพื้นนะครับ แต่ก็ดูเหมือนว่าไททันคาเมล่าแมนเองนะครับจะไม่ออมมือกับไททัน speaker man เลย ก่อนที่ตัวป่วนอย่าง G-Man Skibidi Toilet ร่าง สามจุดศูนย์ จะได้ปรากฏตัวขึ้นนะครับ และกระหน่ำยิงเลเซอร์ใส่ไททันคาเมล่าแมนแต่ก็โดนไททันคาเมล่าแมนเองเนี่ยพุ่งเข้าใส่คว่ำทั้งคู่นะครับ และหลังจากนั้นนะครับเราก็จะได้เห็นกับพี่คิริโตะที่ได้กระโดดไปที่บ่าของไททัน speaker man นะครับ แต่ไททัน speaker man ก็จับได้นะครับ ก่อนที่ไททัน speaker man จะได้บีบพี่คิริโตะและโยนลงพื้นนะครับ และหลังจากนั้นนะครับเราก็จะได้เห็นการต่อสู้ระหว่างไททันคาเมล่าแมนและเจ้า G-Man นะครับ แต่เจ้า G-Man นะครับก็เป็นฝ่ายที่โดนไททันคาเมล่าแมนเล่นงานแบบหนักหน่วง ก่อนที่พี่แกนะครับจะบินพุ่งเข้ามาใส่ไททัน speaker man แล้วยกไททัน speaker man จับทุ่มลงกับพื้นนะครับไททันคาเมล่าแมนโคตรแข็งแรงเลย ก่อนที่พี่แกจะโดนเจ้า Skibidi Toilet ที่โผล่มาใน episode ที่ สี่สิบเจ็ด เล่นงานนะครับ แต่ก็ดูเหมือนว่าจะทำอะไรพี่ไททันคาเมล่าแมนแกไม่ได้เลยนะครับ แล้วมันก็จะมีเจ้า Parasite Skibidi Toilet นะครับที่พยายามควบคุมไททันคาเมล่าแมนแต่ก็ไม่สำเร็จนะครับ ก่อนที่พี่ไททันคาเมล่าแมนนะครับจะโดนไททัน speaker man โจมตี และตัวละครอย่าง ที วี Woman นะครับก็ได้มาปรากฏตัวขึ้นนะครับ ก่อนที่จะลงไปที่บ่าของไททัน speaker man นะครับ และโดนไททันคาเมล่าแมนจับล็อกไว้ และตัวป่วนอย่าง G-Man มันก็ได้ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งนะครับ แต่ดูเหมือนว่าในรอบนี้นะครับเจ้า G-Man มันจะไม่สามารถช่วยไททัน speaker man ได้อีกแล้ว มันจึงบินหนีไปนะครับ ซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ ก่อนที่ ที วี Woman นะครับจะได้ลงไปช่วยพี่คิริโตะที่ข้างล่างนะครับ และในฉากนี้เองนะครับเราก็จะได้เห็นกับตัวละครอย่างพี่ข้างรักอยู่ด้วย ก่อนที่กล้องจะ pan ไปหาไททันคาเมล่าแมนที่หยิบ Parasite Skibidi Toilet ออกมา และทำการเหยียบจนระเบิดเลยนะครับ และผลสุดท้ายไททันคาเมล่าแมนก็สามารถช่วยไททัน speaker man ได้สำเร็จครับ เนื่องจากเดี๋ยวคนดูจะรอนานเกินไปผมขอแบ่งเป็น part แล้วกันครับ